เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งคายจังหวัดตรังชวนเที่ยวชมค้างคาวคอบหูขาวแหลกหรือค้างคาวหน้าม้านับร้อยตัวอย่างใกล้ชิดนายกอบศักดิ์เพ็ญนุกูลหัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งคายบอกว่าค้างคาวคอบหูขาวแหลกหรือค้างคาวหน้าม้าหน้าตาจะคล้ายม้าชาวบ้านถิ่นใต้จึงเรียกว่าค้างคาวหน้าม้าโดยปกติหากมีถ้ำหรือบานเขาจะเข้าไปพักอาศัยหรือจะพักอาศัยใต้ใบปาล์มในสวนปาล์มน้ำมันสำหรับสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งคายมีลักษณะเป็นที่ราบซึ่งไม่มีถ้ำค้างคาวหน้าม้าเหล่านี้จึงเข้าอาศัยอยู่ใต้ใบพืชวงปาล์มที่อยู่ในสวนแห่งนี้ค้างคาวคอบหูขาวแหลกหรือค้างคาวหน้าม้านับเป็นศัตรูของผลไม้ด้วยชนิดหนึ่งแต่ก็มีประโยชน์ในการผสมพันธุ์และแพร่กระจายละอองเกสรดอกไม้และผลไม้สำหรับในประเทศไทยพบได้ทั่วทุกภูมิภาค นอกจากชมค้างคาวคอบหูขาวแหลกแล้วยังมีพันไม้ต่างๆอย่างเช่นเถางูเขียวที่กำลังออกดอกให้ชมซึ่งเลื้อยอยู่บนต้นไม้ใหญ่และแปลงรวบรวมพันธุ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงโดยที่สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งข่ายเปิดให้เข้าชมทุกวันเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมวีนีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน